สบายดีพ,พี่น้องโอ้สบายดีป่ะตู้ไปทางไหนยัยแตะผมไปทางไหนพ่อตูประตับผมบ่ออเอาละประตูประตับผมเลยพี่น้องมืรอเบิ่งรอชมรอรุนน้ำกันว่าประตูจะกอดเราจะออกมาหาผู้สาวคือว่าเราจะไปเป่าไปปัว่วคนเนาะเรามีทั้งไม้ทั้งย่าดีหลายอย่างเด้พี่น้องเลยเนะาะถามว่าพี่น้องเอฟซีเขาหลายหลายฐาน สนใจกับติดต่อทางผูกจักก้อนเบอร์โทรคนกับมีพี่นอ้องเลยเรียกว่าเบอร์เคสเนาะพิมเข้าไปเลยเป็นตัวเล่าพอคํา้อนมาสั่นเนาะลายผูหลายคนกันดีกันเศราย้อนตู้จันก้อนกันนับมาคู่พี่นอ้องเลยเนาะเป็นปู่ครับพ่อแม่พี่นอ้องปู่กำลังลบกป่วยอยู่ดีเศราย้อนกับมีพี่น้องเลยว่าคนจะเป็นหมออยาากไห้อยา,า,อยาพื้นเมืองเล่าเนาะเพป่นกับมีลูกซิดลูกหา ือว่าลูกบุญธรรมแตหลายบ้านต่หลายเมืองแตหลายแฝงี่น้องเ,อเางไเนาะทั้งตู้แต่ก่อนก็นดีโอ้ว่าเมื่อนี้ทั้งตู้จานเพิ่นสิออกไปทไั้งหลาเนาะเพราะว่าอยากพาเพิ่็นไปเปิดหูเปิดตาทักเงียนอยู y y ่มอใดเลยนะ <c oughs> <Hey? S 2> สบายดีผ oh. ู้สาวคนงามไปทางนอ,อกระไรยังเงียบกันบ่าะยังเงียบมาชองคนบ้าง น้องน่องคือผู้จักซื้อเจ้าบอกความหมายว่าเอิอน้องครับว่าให้เกียรตินองให้เกียรติเพิ่นอะไรกันถึงจะเป็นน้องเพิ่นมีอายุหน่อยรุดแม่อเวลาเป็นคนเอิญว่าน้องโดยเวลาสิ่สัมภาษณ์หลายๆคนซื้อจังไดน่อคนงามคือเปุ้ณนี่เด้ค่ะคือเป้คนงามวันยังมันในขบวนไปโรงเรียนเมได้เรียนอ่ะขึ้นใส่บาทบ้างอืมกินข้าวแต่เช้าแท้นี่ เศร้าจในบึงมงเบือยามแน่สิบมงสิบเมูงแล้วทิศแอไมเย็นอยใช่เนี่ยนะมอสังไดปานี่คุณเขากลายมาแล้วอย่ากูต้องถามเจดาวลูกค้าเขามาตลอดนาะเจดาวช่วงนี้มาตลอดก็ลงลง่โลกโอจะเห็นอะไรในคลิปม่จะมาซื่นหรือว่า เหน็นคลิป,ป่ปาเหเห็นกะาลเห็นัน้คลิปปฏิกิตามไม่เด้อคนดังูจาจักในติกตอกในเฟซบุ๊กในยูทูปค่าว่าบ <để S 2> <ร>้าเอ็นสตูดิโอในยูทูปเราพป่น้องโปรโมทชอบตัวเองเอาแล้วทีเอ็นโปรโมทแล้วปาดในพี่น้องกองไปสิบหกสิบห้าันดาวเพชรอาหารตามสร้างยั่งบบมีแต่มุกพวก อาหารตามปดูย่างเป็ดเออย่างเป็ดกาแฟเจดาอนี่ดังเลยขมือเนาะแมนก็แถมใจดีและใจด่างคือว่ามันนี่แล้วอยากกิน้าแฟได้นี่งมันนี่คนคนมาแต่สบายทำบุญได้ยัางโบรานได้กินข้าวเส้าอยู่เจ้าจะไปวะเจ้านายเราซูมขึ้นมานี่ว้ามันนี่ค่ะแล้วก็คยแจกทองพ้อมลงมาทับบุญไกใจคาด้ใจกว้างลูกค้าประจำบ่นี่ฮะ ลูกค้าประจำโดนดนมาเถื่อพี่น้องเขาจี้ตู้จันกอนเอามาให้มือเศร้านี่พี่น้องปองป่ายและคนงามปานนี้บัวสีบัวมีผู้บ่าวบัวมีเอรี่นอนคนยังเฮียนนะพี่น้องนอนคนยังเฮียนอยู่เพราะว่า ต้องคิดเรื่องอนาคตก่อนเนาะเรื่องพวกมักพวกมักไปที่หลังแม่เอาอนาคตไปที่ตั้งก่อนตอนนี้ความหักปริญญาดีดมือสมบัทมันก็กลับแม่ว่าจะส่งสัญญานเปอยพ้อมแล้วเขาเดียวอย่าความท้าไปหาก็ได้เล้วแม่แล้วไม้แล้วมูเป็นกอยเป็นมันอ้าวมันเป็นเผื่อก็ดีแล้วมันเป็นตาเหลืองมยุโยมายงะหายยาไหม ยังเป็นมันยุกมัยะมันยุกมัยะว่าซ้ําก็กินหาโลดเนาะเอาเอามาแล้วมันยุมยะพอนโมพูดมีว่ารวมได้มันยุมยะอีลุงตุงนงจักแม่นหยังมันยาบ่เอา้เอาแล้วว่าให้า้มีคนน่ะจะให้ไปถ่ายอีเอยู่บไันเจ้าก็เอาอรเอาเเาไว้ติน้องเพิ่นอ่าให้เข้าติดตามก่อนะครับติดตามได้ัมา nếu ai đau phân thô chắc gì đó, cho mà thử sưởi theo nỉ luôn. Mưa nạ, mưa nạ. ủa lẽ. Con nhà ba. Con nhà ba Con mẹ đã con đấy. Con bạn đều gặp không? Con là ba, thì bảo. Con là ba đấy rồi. Chị bảo, chị trâu ở nhà cha nhà bếp. Nhà bếp không? Chơi lên sưu. Chơi lên sưu. Mà cây thôi. Tắt chạy xíu. Mưa trâu. Nằm không ổn không. mưa, mưa đơn cả? เดี๋ยวไอซีจะให้ไปถ่ายอยู่นู่นนะตอนนี้ก็ได้ช่องทางติดต่อของน้องๆเพื่อนปีทีเฮียพ่อยอน้องบอเอ็นก็มีแต่ทาว่าไอซีสนใจกับอยากให้ไปถ่ายทำสัมภาษณ์เพิ่มเติมนะจะอย่างไรบ๋ยวเอาน้าลอกมันจะได้ไปเลยจะเป็นหมู่กันอ่าคนใดสนใจกับถ้าเอาก็ได้น้องปุ่งน้องนี่ฮะ เนาะทักทายว่าเวลาที่อ้ายทักไปแล้วน้องเคนมาซื้อคองกานเจด้าหยอกหรือว่าอาลีนี่ฮะหาทิศหาทีศเพิ่งหนึ่งหยอกเพิ่งหนึ่งอาลีตกลงแล้วว่าหยอกแก่บัลีโอ้ติดแอ็นี่บธรรมดาเนาะเจ้านี่คือบอแอ็นเป็นคนง่ายๆนะนี่เอาไปนะบอเป็นก็เอาคือแบบโค่งบอเซรีอ่ะบัตรเอาจริงเอาจังบัตรบัตรเอาจริงเอาจังเราบอเป็นเผือกเป็นมันพี่น้องเลย สำหรับคลิปนี้กับโมมี่อย่างเนาะพ่อแม่พี่น้องเอฟทุกท่านมีแต่ได้ถ่ายทำแล้วก็ถามน้องๆเพิ่์ลที่ได้มาซื้อทูกท่านจดาวเนาะก็ได้ถามลายเรื่องลายย่างพี่น้องเอ้ก็ให้ยเอฟซีเขาได้เบิ่งได้ zoom กำกันเนาะถต่ว่าเอฟซีท่านใดสนใจอยากให้มาอัปเดตเรื่องราวข่าวข่าวของน้องเพิ่์เพิ่มเติมกับทางเขากสิได้ไปอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเอฟซีเนาะได้เบิ่งมาสร้างเอาอีกยังน้ำเพิ่นเมื่อกินนาะ ข้าวเปียกก,กัดกะเพราข้าวเ,าเปียกกบพัดกะเพราขับห้องว่าสีมือเพิ่นแซบอยู่นี่ค่ะเด็้ยงเ้อไก่ยังมานี่ <laughs> ก้ับแลว้ววานนี้ค่ะโดยเด,ดินทางตลอดปลอดภัยเด้อโดยอาสบายดีโดยสบายดีน้องหละล,ล,ลงแล้วลงแล้วใชขนมใั่เอาลงเห็นย่งพอเลยได้บ่ได้เอามาได้เอาลงเลยเอาลงไปเห็นคนทลายเอาลงไปคันหนึ่งแล้วจะเอาขึ้นมาทงหนึ่งบแม่น่าลงไปต่อ มันขโมเมนต์แน่นันได้เอาลงไปคือบ่ได้เอาอย่างขึ้นมาได้คิดว่าลงไปต่อหมู่มันบ่บ่คอยบ่เคยแน่นันน่ะนะอันบอกเอนเจ้าเด้วยจ้าเจ้าไปได้ลงบ่ลงคือกันใช้เอาขึ้นมาอยู่โบเจ้าน่ะโบได้เอาขึ้นมาคือกันหน้ามันก็คือกันหะแล้วบ่าวที่งเอ็นไั่มีหน้าคนหนึ่งกันที่อยเพื่อเจด้าวต่อโดยทางเกทอดอ่พี่น้องบ้านนี้ไอซี่ได้มาถามทางเจด้าวเพื่อนเนาะลูกค้าเพป็นกลับมาอีกแล้วพี่น้อง เรื่องล่าเนาะจากที่เมื่อวานนี้เนาะตู่จากก้อนเพื่อนบ่ได้เอนเอาเข่าจีใหญ่มาให้ทางเจดาวเนาะแต่มามื้อนี้คือได้ยินแว้วว่าเจเพื่อนว่าตูก้อนมาหาเข่าจีมาให้ว่าสันเนาะทางบ่าวาก็พยายามได้ถามเรื่องรล่าที่ไปที่มาเนาะว่าตูก้อนเพิ่นเป็นจังไ๋พี่น้องเมื่อนี้ ทางเจดาาเพิ่นได้เขาจีมาจากทางอันพ่เท่าวก้อนได้พี่น้องเอ้ยมือนน่เพิ่นมาหามือเศร้านี่ตั้งแต่บรท่านได้ตื่นตื่นนอนเพิ่นมาหาแต่เศร้าบ่าเจ๊มือเศร้านี่แม่เพินมาแต่ขึ้นมาตะวัดแล้วโอ้แรงไงเลยเป็่นบอกเพิ่นมาหอดแม่คอยมาตะวัดคันคันคอยขึ้นมาบระท่านกลับอเราสิเมื่องเขาคอยท่านได้เปิดห้างนี่โอ้เพิ่นมาตะวัดแล้วคอยเปิดห้างแนวนั้นเนาะพีละมากพอดีบ่กได้บอกน้ำกันช้ำบอก ว่าวคะแม่ทำไข่กันขึ้เขาขึนน้ำหรอบ่โอ้บ่ได้เฮ็ดเข่าคัดข้าเกี้ยวไปต้อนเราบ่ฮะเอาได้เอาขอซื้อมาเอาซื้อมาจับกันเป็นบ่ได้น้อยใจพี่เป็นบ่ได้น้อยใจพี่น้องตุ๊กคอสมีแต่ผู้ซึกอันหิดคำว่าหน่อยนึง ประมาณนี้พี่น้องกองไปเอ้ยเนาะตัวก้อนเพันคือสีหู้ซึกว่าตัวเองตัวหรือว่าผู้ซึกพิษแล้วที่เราว่าไปแล้วบอได้มาเราก็เลยเท้ามาให้ยเราก็เลยมาตั้งแต่ไก่มาทัดเตื่นนอน <laughs> มาอะไรกัน่อย,อยง,งี้เลยบ่ปากบ่เว้าประมาณนี้เนาะทางเจเพิ่นบ่าเพิ่นก็ได้ข้าวจีมาอยู่สามสี่ก้อนบ่แม,มน่นมุดขึ้นเบ,บอรลตะบ่ข้าวจีเพิ่นนี่พี่น้อง มุดขึ้นบิดแล้วบูพมดเนี่ยมดุดก็มีได้พี่น้องไอ้มุดเข่าไปแล้วเนาะเขาจี้ตู้จานก้อนน้องแพนเค้ก <c oughs> มุดขึ้นแล้วเขาจี้เจ้าเจดาวฮะมุดขึ้นแล้วเขาจี้ง่ายตู้จานก้อนบุขึ้นมาแต่เล่าผู้ใดเออมุดขึ้นมาแต่นมุดขนมาแต่ทั้งตู้จานพุ่นเนาะ เปิดปลาไว้หลายมือเนาะ,นะเอ้ยตู้จานหมดขึ้นแล้วกระสันมาเมื่อน,นี้พี่น้องเลยเนาะ,ะคือว่าตู้จานก็ไดาษก็จีมาให้ทั้งพอทั้งเจดาวเพิ่นเนาะกต่สีประมาณนี้แหละพี่น้องเลยเนาะสำหรับคลิปนี้กะถามว่าอีกที่ท่านได้ไปบ่ฮอดจอดบ่ถือเนอะาะท่านเจดาวเพิ่นจะตั้งอยู่บ้านสนามทสาเมืองอุทุมพรเนาะใกล้บ่อไก่ห่างจากวงเวียนเซโนมาประมาณ3กิโลเมตรพี่น้องเลย ห่านเพิ่นเนาะดยว,ว่ารีวิวห่านเพิ่นปรโมห้านเพิินกแมนพี่น้องนี่ถักมาได้อาหารตามสั่งหนุกเว่นบ่นมีมุก,หก,หก,หก,กรหัวกบพี่น้องเลยสถานที่กับกว่วงควางสะอาดสะอางในการจอดรถเนาะมีหลายสิ่งหลายอย่างพี่น้องเลย โ okay, no? อเคเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ทางบ่าวกับไพ่กับบุมีอย่างก็มีแต่ขอขอบอกขอบใจน้ำพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเบิร์ดสุกูสุคนที่เข้ามาเบิง่งมาชมแล้วก็มาติดตามเนาะให้กำลังใจทางบ่าวกับไพ่ตั้งแต่ต้นตลอดมาเนาะก็ขอให้เอฟซีถูกท่านจงอยูด่ดีมีแห่งแต่ความเจ็บจะได้ควมามไข่ยามีป่าจะจากลูกไพ่กับจ็บทุกชิงทุกประการไว้พ่อกันไหมในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวกันว่าสบายดีสวัสดี